อ่านั่งก่อนนั่งก่อนจะให้เงินหลวงจากชาวบ้านคุยกันก่อน
นั่งคุยกันก่อนโอ้ยมาคุยมาพ่อพอดีมื้อนี้โอ้สบายดีบ่สิง
อ่าสวัสดีสวัสดี
อ่า
อ่า
โอ้
ความจริงใกล้จะกระแจ้งจ้างกับบาทนี่แหละบาทนี่
เจ้ามาทางไหนอะน่ะ
มาทางไหน
โอ้ไม่ไม่สวนบ่
มันยังอันนี้ผ้าบ่นี่เอาไปไกลๆแน่ตัวนี้
เอาสบายดีบ่สิง
เออ
เจ้าเจ้านั่งคุยกับเขาอยู่หันบ่
ไปคุยกับไผ
อยู่โฮมไม้หันบ่เจ้าพ่อภายในแล้วมื้อนี้
ยังเลย
ยังบ่
ยังเลย
เออ
อื้อบัดนี้
สบายดีเป็นอยู่บ่นี่
สบายดีเพิ่นอ่า
เอ๊ะเป็นว่าจะ
เออ
เออ
มาแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
มาแล้วมาแล้ว
เทปไปหาของกินนะ
พระเอกวาวแสนมาแล้ววาวแสนได้เจอตัวจริงนะ
มีอย่างนี้
บ่แซนได้เจอแล้วบาทนี้
วันนี้
เออไปนั่ง
เออ
ก็จะตามหาอยู่
ตามมา
ไปนั่งฮะ
เอาที่เอาเรียนเนาะ
เออ
นั่งคุยกันก่อนโอ้ยมาคุยมาพ่อพอดีมื้อนี้โอ้สบายดีมาสิง
อ่าสวัสดีสวัสดี
อ่า
อ่า
โอ้
ความจริงใกล้จะกระแจ้งจ้างกับบาทนี่แหละบาทนี่
เจ้ามาทางไหนอะน่ะ
มาทางไหน
โอ้ไม่ไม่สวนบ่
มันยังอันนี้ผ้าบ่นี่เอาไปไกลๆแน่ตัวนี้
เอาสบายดีบ่สิง
เออ
เจ้าเจ้านั่งคุยกับเขาอยู่หันบ่
ไปคุยกับไผ
อยู่โฮมไม้หันบ่เจ้าพ่อภายในแล้วมื้อนี้
ยังเลย
ยังบ่
ยังเลย
เออ
อื้อบัดนี้
สบายดีเป็นอยู่บ่นี่
สบายดีเพิ่นอ่า
เอ๊ะเป็นว่าจะ
เออ
เออ
มาแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
มาแล้วมาแล้ว
เทปไปหาของกินนะมีอย่างนี้
พระเอกวาวแสนมาแล้ววาวแสนได้เจอตัวจริงนะวันนี้
บ่แซนได้เจอแล้วบาทนี้
เออไปนั่ง
เออ
ก็จะตามหาอยู่
ตามมา
ไปนั่งฮะ
เอาที่เอาเรียนเนาะ
เออ
โอ้สวน
เออ
ฮะ
ฮะ
ไปเผาชวนบ่
ไปหาสวน
อยู่สวน
เออเผาชวน
เอาไปนั่ง
เออ
คิดอะไรจังกลับมามื้อนี้
เอาเด้อ
ฮะ
เออ มาอยู่คนแหละ
บ่
มีมีแนวอยาก
เนาะ
โอ้ลงมาเอาส่งเด้
คุยบ่ ฮะ
ลงมาเอาส่งไปถ่ายเด้
มาเอาส่งไปเปลี่ยน
เออ
อ๋อ
ข้อยก็มีเวียกอยากคุยนำเจ้าหลายๆอย่างอยู่ได้มื้อนี้นะพร้อมสิเปิดใจคุยบ่มื้อนี้นะ
เนาะ พร้อมบ่
พร้อมบ่บ่พร้อม
บ่พร้อม เอ้า คือว่าไปสั้นหวาน
เป็นหยังเจ้าบ่พร้อม
ฮะ
บ่
ครับ
พร้อม
คุยข้อยมีเรื่องอยากคุยให้มันจบก่อนมื้อนี้น่ะ
อยู่อยู่นี่ก่อนคุยกันจบก่อนจัง
เออ
เออ
จังไป
คุยคุยให้มันจบแหละ
คุยกับ เรื่องเงินเรื่องซานนี่แล้ว
อืม
ว่าเฮาสิเอาจั่งใด
แล้วเวกตัวนี้แล้วจึงไปเนาะ
แม่นเพราะว่าทางบ่แซนมาทางประธานใหญ่เพิ่นมาได้บ่นี่ฮะ
เออ อืม
เออ
เจ้ากำลังสิแล่นปุ๊บ
ค่อยไปที่แล่นใส่ไว้ก่อน
ค่อย
ไปกันจนช่วงการนอน
ค่อยค่อยกำลังสิแล่นปุ๊บบ่สิบ่ได้กินบ่ได้ว่าสิแล่นใช่ได
เออ โอ
อืม้
เอ่อโต
โหดีเว้ย
สบายดีป่ะแสนดู
อืม
สบายดีเพิ่นไหม
สบายดีประธานสิ
อยู่บ่สิ
สบายดี
สบายดีประธานสิ
โอ้ว่าใช่ก็ได้ดอกสบายธรรมดาก็ได้ดอกเนาะ
เนาะธรรมดาบ่ประธานมันยังเนาะย่านเด้บ่ประธาน
เลยเนาะ
เอาธรรมดานี่แหละเนาะ
เจ้าย่านบ่แซนบ่
บ่ได้ประทุนประชานนี่หยังดอกพี่น้องเอ้ย
บ่จริงบ่ได้ย่านบ่
บ่ย่านย่านเราไปสั่งเราผูว่าเช็ดมานั่งนี่นะ
เอามานั่งอยู่ข้างนี่บ่แซน
เออไปข้างนี่
อ่า
จะมีความในใจหยังก็ว่ากับเพิ่นเด้อมันนี่เห็นหน้า
เนาะ
อาทิตย์บ่นี่
แล้วนี่
โอ้มันนั่งใกล้แท้ฮะ
อ๋อ
วิพี่น้องเอ้ย
ถือไปก่อนถือไปก่อนบ่จิต
เอาเอาครบมือ
บ่ย่านแท้
ของใหม่บ่มาที่ไสนี่
เพราะตัวชื่อเราตะกี้พุ่นน่ะนี่
ฮะ แม่นบ่
โอ้บ่ว่าติเราสิทำลายคนสิทำลายคนอยู่บ่
บ่อะไร
อ่า
เออบ่จริง
คนแล้วบ่ทำลายคนได้พี่น้อง
เราบ่สิไปเคยทำได้ผู้ใด
เจ้าเจ้ามาแต่ไสอันนี้นะว่าสิ
อืม
มาแต่สวนอ้อย
มาแต่สวนอ้อย
เออเสียน้อยแม่น
เออ มาแต่สวนอ้อย ไปหยังสวนอ้อย
เพิ่นไปจ่อบ่งัว
ไปจอบบ่งัว
จงัว เขาเจ้าบอกเลย
ให้บ่
ให้บอก
เจ้าของสวนอ้อยบ่
แม่น
เออเพิ่นจ้างบ่
หนังคือจะโป๊บแท้น่ะ
อ๋อ
นะบ่
ฮะ
หนังคือจะโป๊บแท้
เดี๋ยวถ้าเตรียมแล่นแล้วเนาะ
เอ๊ะ
โอ้ลูกพี่สิงนี่
เอ้
เป็นจังไดข่อยโลตามหาเจ้าตุตุพื้ออยู่
ลายมือแต่ไดพากันตามหานี่
หลายมื้อแหละ ไปใช้อันนี้คือบ่จักมาแท้
โอ้หลอกยังผม
รอเลย
คักเด้อว่าสิงนี่
ไปรอเลย
โลยังน่ะ มันหลายสวนเด้
อ๋อ
ลายชวนเป็นเจ้าของสวนบ่เด้อว่าจังได
เออ สรุปเป็นเจ้าของสวนอ้อยบ่นี่เออ
โอ้
เฮ้ย
เจ้าเจ้ายางมากินนี่บ่ได้เห็นบ่เห็นเห็นบ่หายตั้งสิเข้ามาบ่นี่น่ะ
ว่าสิมาเอาส่งไปเปลี่ยนน่ะ
เออ
เห็นหลดเนาะ
อืม
ว่าสิมาเอาส่งไปเปลี่ยนคือมื้อนี้นี่บ่ได้บ่ได้ตามบ่ได้อิหยังเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นบ่ได้นัดเลย
มาเอง
มาเองเลย
มาเอง
ก็ได้ยินข่าวว่าโจรงัดเฮือนเจ้านี่ เจ้าฮู้อยู่บ่โจรงัดเฮือนนี่
เอาตามความจริงเลยเจ้าบ่หัดฮะเอาตอบตรงๆเลยแบบบ่อ้อมค้อมกันนะ
เบ้าแบบความจริงเลยนะ
บอกความจริงเพิ่นอยากรู้ความจริงเลย
เจ้างัดบ่
เจ้างานมื้อเช้านี่บ่
เอามีกระแจเรียกพา
แหม
ไปเจเฮียบ่
โอ้เจ้าเฮ็ดกระแจเฮียบ่
ไอ้กุญแจเจ้านะ
กระแจก็ยังอยู่แม่
มันบ่ถูก
เอา
มันบ่ถือ
เอามันเป็นอะไรบาดนี่
อืม
กุญแจบ่ถือแล้วผ้าใส่เลย
อืม
ผ้าคือคนตี
เขาตีตีงัดเลย
คนตีบ่คือพระ
ตอนที่อะ
อ๋อ
เออ
เจ้างานน่ะเจ้างานหน่อยยังบัดนี้
อืม
อืม
ปลายางไป
พยาง
มุ้งเด้
ไปมุงใช้
มุงหยังฮะ
มุ้งพุ่นน่ะ
มึงบ่นอน
บัดนี้สรุปแล้วนี่เจ้าสิไปเฮ็ดบ่งนอนอยู่พุ่นบัดนี้
อัน
อยู่สวนอ้อยพุ่นบัดนี้
ไปเผาให้เพิ่นเด้
ไปเผาให้เพิ่น
เออ
เออ
เฮ็ดอยู่ชั่วคราวบ่หรือเฮ็ดอีหลี
ก็ชั่วคราว
อืม
เป็นจังไดเฮือนชานนี่สรุปแล้วเจ้าสิเอาจังใดเจ้าสิมาอยู่อยู่บ่หรือว่าบ่มา
ก็มาอยู่แต่ว่ามันไกลเด้
มาอยู่อ้าว
โอ้ยเคลื่อนไหวของกู
ตอนแรกน่ะข้อยสิเว้าจั่งซี้กับเจ้าน่ะว่าเรื่องเฮือนเรื่องชานนี่แต่ว่าเจ้าไปไปแบบบ่บอกบ่กล่าวไปบ่รู้จักสาเหตุไปล่วงไปเลยว่าซี้น่ะเฮือนนี่ข้อยสิให้ผู้ใหม่สิบ่ให้เจ้าอยู่บัดนี้
อืม อืมถ้าเจ้ากลับมาเนี่ยยังจะอยู่คือเก่า
เออเขาว่าสมมุติว่าเจ้ากลับมาอยู่รักสมรักษาอ่าหญ้าขึ้นกับทาง
อ่า
อยู่เฮือนอยู่ชานคือเก่าน่ะ
เฮ็ดคือเจ้าเฮ็ดแต่เก่าหั้นนะ
เออเจ้าก็อยู่ไปคันว่าเจ้าเฮ็ดแบบนี้น่ะ เจ้าสิบ่ได้อยู่บัดนี้น่ะข้อยสิให้ผู้ใหม่มาอยู่บัด
เฮ็ดแบบลบๆซ่อนๆนี่เนาะ
เออ ไปแล้วก็มาไไปแล้วก็มารู้จักมาได้บ่เนาะก็สิไปลงไปเลยเนาะ
แม่น มาเชียร์หญ้าเชียร์หยังคือเก่าได้บ่สิ
เออรักษาคือเก่าหั้นน่ะ
ปลูกอ่าต้นไม้ต้นอ้อยต้นกล้วยเจ้านี่นะ
แต่มานี่อันอ่าอิหยังไฟโซล่าเด้อยู่ไสไฟโซล่าเอาไปใช้
เวลาอยู่
อยู่ไส
อยู่
พาไปเบิ่งเด้อมื้อนี้
โอนไก่เด้อเลยขอมห้องเลย
ไกลก็ไปมื้อนี้
ขอมห้อง
ของห้องก็ไปนะมื้อนี้
แม่นบ่
มามาอันนี้น่ะ เจ้าเอาไปขายหรือว่าบ่ได้ขาย
บ่ได้ขาย
ยังอยู่อยู่บ่
ข้างแน่บ่ยังไปข้างแน่บ่
ยัง
เบิดสองหลอดบ่
เอาเอาเอาอันที่ที่ถามแบบนี้ต้องเบิ่งอันคำว่าบอนบอนเจ้านายผู้เพิ่นจ้างเจ้านั้นคำว่าชุมข่อยไปถามนี่เพิ่นสิคุยนํอยู่บ่ผู้เพิ่นจ้างเจ้าน่ะชวนน้อยนะเจ้าของชวนน้อยนะคือว่าเจ้าเป็นเจ้าของเลยบ่คือว่าแนวใด
รู้จัก
เพราะหลายส่วนเด้
หลายคนบ่
มันมันหลายเจ้านะอะไรก็ได้เนาะ
หลายเจ้าบ่
เพิ่นให้เจ้าว่าเท่าใดน่ะเพิ่นจ้างเจ้าวันละเท่าใด
แม่นบ่เนาะยังบ่ได้จ้างไปชื่อจักไปเผาเพิ่นชื่อจักนี่
บอกว่าเพิ่นบอกให้ไป
อืม
คันเห็นงัวก็ไล่งัวให้เพิ่น
อืม
ไล่งัวเขา
บ่ง่ายๆว่าบ่ต้องหนีทีมงานบัดนี้ให้มาอยู่คือเก่าคำว่าสิอยู่ก็คือบ่แสนนะเว้านี่แหละ
เข้ามาไปเออ
บัดนี้กัน อันคือว่าเจ้าเออบ่มักแบบว่าผู้คนมาถ่ายหลายผู้หลายคนก็เฮาก็สิ
ก็บอกเนาะ
เฮาก็สิบอกกันบัดนี้หั้นนะ
แม่นๆบอกกันก็บ่สิบ่มีไผเข้ามาหาเจ้าก็โดนๆมาจอบเทื่อนึง
เออ แต่ว่าคือ อันนี้เฮาไปแบบไปแบบโดยที่แบบว่า
บ่บอกบ่กล่าวเนาะ
ไปบ่ลามาบ่ครอบ
บ่จักเนาะเฮาบ่ฮู้แม่นบ่ล่ะเฮาก็ตามหาเนาะ
อืม แม่น
บ่จักหยังบัดนี้บัดเข้าเลยซะบัดนี้เข้าจะเอาไปใช้เข้าเข้ากระสอบง่ายๆน่ะฮะ
เอาละ
เออ
เอาไว้ไว้นี่งัวใหญ่ตัวหนึ่ง
เอาไปไว้โรงงานใหญ่
นะ
เอาไว้เฮ็ดหยัง
เอาไว้หยังอยู่นี่ก็มีเบิดแหละบ่ช่างก็มีครบเบิดแหละเอาไว้นึ่งกินเองแหละบ่สิเอาไปพุ่น
จึงเฮ็ดให้เนาะ
เอาอยู่บนมันเพิ่นหนึ่งให้เด้
อืมมี
เอาเจ้าก็นึ่งกินเองเจ้าแหละ ช่างว่าแท้
อ๋อเจ้าเจ้าเจ้าไปไหว้พุ่นน่ะมีผู้หนึ่งให้กิน
นั่งกินเองนี่แหละว่าสิ
อืม
เออ
ว่ามันหยังข้อยก็ซื้อมาให้ครบเบิดแหละเจ้าก็นึ่งกินเองแหละ
อ่า บัดนี้แล้วสิบ่มีคนซื้อมาให้
เออ
ซื้อมาให้แล้วยังนึ่งบ่ได้อยู่
เจ้าก็นึ่งกินเองแหละบ่ว่าสิเป็นหม้อเป็นหม้อนึ่งหยังก็มีครบเบิดแหละเจ้าสิว่า
อาทิตย์
นึ่งบ่ได้เนาะ
ไปน่ะ
มาชองบ่
อ่า
อ่า
ตัดเลย
อืม
พี่น้องไปสร้างว่าแท้เนาะใช้โทรศัพท์ข้อยเบิ่ง
อืม
ข้อยสิเอานี่ให้เจ้าเบิ่งให้เจ้า
เจ้ามีหยังความในใจถามเราเด้อมื้อนี้เพื่อจะได้พ่อนี่เรามีหยังถามเลยมื้อนี้ฮะ
จังหวะมันก็มันมันอึ้งเบิดแหละเดี๋ยวนี้น่ะ
เนาะ
ยังตันอยู่เดี๋ยวนี้น่ะ
มันมันหลายโพดเนาะ
บ่เราก็ย่างมาแบบดื้อๆเลยได้เมื่อกี้นี่แบบบ่ได้นัดไผเลยได้กิน
เออยังบ่ได้ ตั้งตัวเลยข้อยก็แล้วเอา บัดสิว่าก็ว่าบัดเดียว
เนาะ
เนาะ
บ่ได้เมื่อยบ่ได้มึนเนาะบ่ได้พ่อ
เออ
ตั้งตัวเพิ่มตัวทัน
ถามถามคือก็คือก็คือก็ถามคือกินนี่แหละ
บ่หากเบิ่งสีหน้าสีตาเว้าสิ่งก็ปกติอยู่มื้อนี้ธรรมดาอยู่
อ่าเฮาก็ แต่ว่าในนี้ข้อย
บ่รู้สึกว่ามันสิมีหลายกว่ามื้อก่อน
เนาะ
คุยกับผู้ใหญ่เพิ่นน่ะ
อันนี้ช่วงเราพอตะกี้
อืม
วันนี้เพิ่นมาเห็นเจ้างานเฮือนงานชาติแบบซี้แหละคันชื่อว่าเห็นมาเห็นเฮือนล็อกเนาะเห็นเฮือนล็อกเจ้าก็อยู่นี่ท่าก่อนเจ้าจะฟ้างัด เพราะว่ากุญแจก็เขาเจ้าก็ไปบอกว่าสร้างว่าเออบ่แซนให้โทรบอกว่าแซนแหน่ให้เรามาไขเฮือนให้เจ้าก็บอกไว้ที่แหละอันนี้เจะไปงัดที่น่ะเฮ็ดไปซี่มันบ่ถูกแม่นบ่ล่ะตอนแรกเจ้าก็มีอยู่กุญแจข้อยก็เข้าเฮือนบ่ได้ข้อยนึกว่าเจ้าเอาข้อยก็อยากรู้ว่าอันเครื่องในเฮือนในชานน่ะยังครบบ่เจ้าเอาไปหยังซี้น่ะเข้าไปบัดบ่มีหยังบัดนี้ข้าวก็บ่มีไฟโซล่าก็บ่มีข้อยคิดว่าเจ้าเก็บไว้หั่น
แม่
เจ้าเจ้าเอาอย่างนี้ไปเช้านี่
เอาผายาง
ผ้ายางได้กับหมอลำบ่
แม่น
ได้กับเกิบบ่
คือกูเก่าเลย
บ่เกิบมันยังคือมีครูใหม่ครูหนึ่งแพ้เอาไปจ้ะเกือบโซบลำนะ
ไปแล้วบ่บ่ได้มีบ่
บ่เห็นไหน
อ่า
เกือบโซบลำเจ้าเอาไปบ่
บ่อย
เออ
เอาหาบ่เห็นบ่
คักแน่บ่บ่สิ เจ้าบ่ได้เอาคักแน่บ่
บ่ได้เอาไปมีคือผู้เดียว
เออมันมีเกือบโซบครูหนึ่งได้มื้อน่ะเนาะบ่เสยังใหม่เนาะ
อ่า
เกือบซบดำเลยเกือบเกือบเบียดบ่คือเนี่ย
เออเกือบโซบ
เจ้าตัวนะเจ้าบ่เว้าความจริงนะข้อยว่านี่เนาะเจ้าบ่เว้าความจริงนะข้อยว่าข้อย
เกือบโซบคือของบ่เอ็นเนี่ยแต่มันยังใหม่
คือแบบนี้หยังพกพิษไว้อยู่นี่
เบิ่งคักแล้ว เนาะฉันแล้วข้อยก็ถามข้อยก็คากันแล้วบาดนี้เนาะ
แม่
ไปโตเป็นแล้วเนาะ
ถามหยังก็บ่แม่น
นั่นแหละที่ค่อยขึ้นไปเบิ่งนะค่อยบ่เห็นแต่หมอลำผ่าตังแล้วก็เกิบสามอย่างที่ค่อยจื้อนะ
แล้วอันนี้เจ้าไปเฮ็ดหยังจ้ะนี่นี่ข้อยเห็นรูปเจ้านี่นี่มันหยังสินี่นี่
อืมมีหลักฐานเนาะ
นี่นี่เห็นเบิดนี่นี่เจ้าแบกไปเฮ็ดหยังนี่
จะ จะสิตัวบ่ได้แล้วบัดนี้
นี่เห็นเบิดเลยนี่นี่ไปสะดวกชะลาเจ้าหอบไปหยังนี่โหดโหดนี่มีหลักฐานเบิดเลยนี่
เอาถามมาเธออย่างบัดนี้เออ
เจ้าไปหยังอ่ะ
ไปไว้ใต้เด้
ฮะ ไปไว้ใต้หั่นล่ะ
ไปไว้ใต้อยู่ชวนพุ่นบ่
นี่ ถ้าต่อราชำนี่เฮาก็สิว่าได้เนาะ
ข่อยสิพาให้เจ้าพาไปเบิ่งมื้อนี่
พา ข้อยพาไปเบิ่งมื้อนี้
ไปเบิ่งเนาะ
โอ้ไก่เลยคือพอ
ไกลก็ไป
ไกลก็ไปนะเดี๋ยวนี้
ไกลใช่ไหม
ไปซำใดก็ไปดิ
ขนาดเจ้ายังยัง
ไกลก็ดีกว่าก็ไปว่าเลย
ขนาดเจ้ายังยังฮอด
ความห้อง
โอ้ขวบเฮาก็ขวบนะ
บังไปบ่อนเจ้านอนมื้อนั่นบ่บ่งเถียงนามื้อนั่นบ่
ความก็ความ
บ่ได้
บ่อนใหม่อีก
โอ้
หืม
บอก
อยาก
ไกล
ไอ้อุ่น
อยากลองเบิ่งนะเดี๋ยวนี้เฮา
อุ่นเนื้อเลยนี่
อยากย่างเบิ่ง
ไกลซำใดก็สิไปบ่สิ
เออ
ยีผ้าไปบ่
พาไปบ่
ความห้องโอ้
คุมห้องก็สิไป
ความความได้นะห้องนะ
มีแต่น้ำเลย
น้ำก็
น่า
ลอยเอา
เด็กบ่เพียงบ่เอวนี่
ทุ่มหัว
โอ้พี่แก้ว
โอ
โอ้
โอ้ยบ่ยานฉันน่ะ
้เตอะ
บ่ย้านซำน่ะทุ่มหัวยังไปเลย
อ่า
แม่น
บ่ชรีเราเป็นนักกีฬาว่ายน้ำอยู่เนาะ
โอ้ยข่อยตัวตุ้ยที่พุงลุงๆเลยข่อยนะ
มันมันมันเบ่งได้ไหม
มันบิ่งเด้แฮงบ่จม
อืมอ่าพี่น้อง
อะไรก็นี่แหละเนาะ
พุ่นแหละไปเบิ่งบอลเราอยู่พุ่นแหละพี่น้องจังสิฮู้ว่าอิหยังอิหยังเราไปเฮ็ด
บ่คันบ่อยากให้ไปนะคือว่าความจริงเลยว่าคือเจ้าเอาไป
บอกความจริงเลย
บ่
ขาย
เว้าตามความจริงหั้นแหละ
เออ
ว่าตามความจริงเลยว่าสิ่งเลย
ว่าสิ่งเพราะว่า คือเรา
คันมาไป
คือเราถามเลาว่าซี้ก็แล้วเราก็ตอบแบบคือเราเคยพ้อเลาแม่นบ่ล่ะ
อืม
แน่
แม่นๆ
เราสิเอาผิดเอาหยังเลาแล้วก็บ่ได้บัดนี้บ่ล่ะเราเว้าก็คือเห็นนี่แหละเนาะอา
คันมาไปขายเราก็บ่ไปเนาะ
เออ เพราะว่าคือเรื่องเรือนนี่เพิ่นก็คุยผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเฮ็ดเจ้าเฮ็ดแบบนี้น่ะเพิ่นก็เพิ่นก็บ่ดีมุกดีใจแล้วที่เห็นที่เจ้าเฮ็ดเฮ็ดแบบซี้แบบว่าเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้แล้วแล้วบัดอ่า
บ่อยู่เนาะ
บ่อยู่บัดนี้ไปเร่ร่อนไปย่างตามทุ่งตามทางแบบแบบซี้เพิ่นก็บ่เห็นดีนำปานใดเจ้าก็เออสมมุติว่าไปเฮ็ดเวียกก็ไปเฮ็ดเวียกแล้วก็มาเนาะมาพักมาเซาอยู่เรือนอยู่ชานคือเก่าก็รักสมรักษาเอาสิ่งของที่ว่าเพิ่นซื้อให้บ่ให้ขายบ่ให้
แม่น
แม่นบ่ให้เฮ็ดบ่ให้ขายนะคือเขาห้ามคือบ่ให้ขายเดะ
เพิ่นอยากให้เจ้าได้เด้
เออ
ของชิ้นทุงชิ้นอย่างนี่เป็นของเจ้าเบิดเด้บ่สิงเอ้ย
แม่นหยัง เออ เพิ่นก็ซื้อมาให้เบิดแหละแม่นหยังก็ครบเบิดแหละเจ้าสิเอาไปขายบ่ได้
อืม อืม
อืม
ถึงสิบ่มีหยังก็บ่มีสุดๆก็หาแนวอื่นพู้ข้างนอกขาย
อืม
อันในเรือนเรานี่เก็บไว้คือเก่าเออ
แม่นตัวนี้เด้อ
นอกจากว่าเออขาดหยังที่บ่มีอีหลีบางที่ทางอ้ายยูทูบเบอร์เพิ่นเพิ่นก็ช่วยได้ ถ้าว่าเราบ่ขายเครื่องขายของในเรือนเราหั้นน่ะ
ปรึกษากันเนาะ
เจ้า
คนเราเพิ่นมักความดีๆเดะ
เจ้าบ่ได้เอาไปขายบ่หรือว่าแนวใด
อืม
เอาตอบ
บ่ได้เอาไปขายเลย
ตอบความจริงบ่สิ
อืม
อ่า
อืม
เห็นว่าตอบความจริงมาเพิ่นก็บ่ได้ปรับหมายใส่โทษเจ้าดอกนะอันบ่สิ่งอะเนาะ
บางทีเพิ่นยังอภัยให้เด้
แม่น
บ่ได้เอาไปขายแต่ว่า
อืม
อืม
อืมเอาก็บ่ได้เอาไปขายก็ดีบ่สิงเอ้ยเพราะว่าของที่ว่าเจ้าเอาไปน่ะคือ
อืม
นั่นคือเป็นน้ำจิตน้ำใจของผู้ใหญ่เพิ่น
แม่น
เจ้าเอาไปแล้วเพิ่นรักเจ้ารักษาก็ผู้ใหญ่เพิ่นก็ดีใจเนาะ
มีแต่อันคำว่ามันผิดมันหยังก็มีแต่ว่าขอโทษเพิ่นแหน่เนาะ
แม่น
กับงัดเฮือนงัดชานกันเนาะ
อืม
ขอโทษเพิ่น
อืม
อาพอเห็นแล้วก็บ่มีแนวเว้าเลยข้อยบัด
อืมแล้วว่าได้น่ะมีแต่ของสมบัติน่ะมีหยังนำนี่น่ะ
เบิดเลย
มึงรู้ว่าเนาะไอ้โทนะ
ให้เบิ่งดูหา
เอาไม่ได้
บ่ คือเราถามเลาหั้นแหละเนาะ
เราตอบมันชัน
อาอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย
คำ
คิดได้ว่าเห็นมื้อนั้นจังบ่จักความเว้าน่ะ
ข้อยก็บ่จักคำเว้าคือกัน
ถามว่าเฮ็ดจั่งใดเจ้าสิอยู่หรือบ่อยู่เรือนนี่
อยู่เราอะนั่น
เลาก็ยังอยู่คือเก่าบัดนี้
อยู่ในเราจังมาน่ะเนาะ
ถ้าว่าเพิ่นบ่ให้เจ้าอยู่เลยซะเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดเจ้าสิเจ้าสิเจ้าสิไปอยู่แบบเจ้าแบบว่าถ้าว่าเรือนหลังนี้เพิ่นบ่ให้เจ้าอยู่แล้วนี่ เจ้าสิไปอยู่แบบของของเจ้าแบบที่ว่าเคยที่ผ่านมาบ่อยู่บ่แบบนั้น
อันนี้ก็ยังบ่รู้เลย
อืม
ยังบ่ฮู้อีก
ยังบ่ฮู้อีกมัน
สมมุติว่าเพิ่นบ่ให้มาอยู่แล้วติแค่นี้ติ
เออ
ยังบ่รู้ว่ะ
แล้วแล้วแล้วสรุปนี่ยังอยากมาอยู่อยู่บ่บ้านนี่ฮะ
อยากอยู่อยู่บ่อยากไล่อยู่บ่
อยู่อยู่
เออคำว่าอยากอยู่ก็
เออคันอยากอยู่ก็ต้องมาทุกมื้อ
เออ
คือว่าเราก็บ่ก็เราก็ปรึกษากันเราก็
เออ
เออสิบ่เข้ามาอันนั้นเออแม่นๆ
เพราะว่าต้องให้โอกาสกันเนาะคำว่าแล้วก็เนาะ
แม่น
เฮาก็อีบาปเราอยู่บ่แม่นว่าสินั่นดอก
เออเพราะว่า เพราะว่าแต่ว่าที่จริงแล้วเราคือที่ผ่านมาเราก็บ่ได้พ้อกับเลาเลยเนาะ
แม่นมีแต่พากันมาอ่า
บ่ได้เว้าได้คุยมีแต่ว่าเว้าไปเอง
เว้าซื่อ
เรา คือคือซุมข้อยเข้ามาปุ๊บนี่บ่เห็นเจ้าอยู่เรือนบ่แบบมาแบบอ่าหลบๆหลบๆซ่อนๆแบบซี้เนาะเราก็
มันเบ็ดน่าสงสัยเนาะมันน่าสงสัย
ยิ่งมาบัดให้มีการเปลี่ยนแปลงงัดหั้นงัดนี่บัดสิอ้าวเพิ่นบ่นั่นเดะบัดนี้เนาะ
เพิ่นก็บ่มักแหล้วเนาะ
บ่คักใดบ่มักใดบัดซี้ แม่นอยู่ว่าเฮือนเจ้าชีวิตของเจ้าสิ่งทุกอย่างเป็นของเจ้าก็แต่ว่า
เอ้าคือสิลองถามมึงเจ้าเจ้าสิกลับมาอยู่เลยบ่สมมุติว่าให้โอกาสนี่ให้ให้มาอยู่ได้เจ้าอยากไปเฮ็ดเวียกก็ไปตอนเว้นตอนคืนน่ะมานอนแบบนี้นะ
เออแต่ว่ามามาคือเก่าสินะ
มาคือเก่าเจ้าแบบนี้นะ
อืมแต่ว่าพื้นไฟโซล่าเจ้ามาอยู่นี่คือเก่าบ่ต้องบ่ต้องเอาไปทางอื่น
ไผเอามา
ตอนตอนเว้นนั่นเฮาบ่ได้ใต้อยู่แล้วเนาะ
อืม
อยู่พู้มีแต่ตอนเว้นน่ะเฮาไปเผาตอนคืนเฮามานอนนี้แบบนี้นะบ่สิเพิ่นมีคนให้บ่อยู่นี่มีคนให้บ่อ้ายอ้ายสิถามเบิ่ง
แต่ว่าตับนี่สั่นเด้บัดนี้ มันมีคนรบกวนหูเด้
บ่
เปิดตู้เด้
อืม
มีคนเปิดตู้
แม่น
เดี๋ยวมารบกวนเจ้า
แม่น
เปิดอยู่ไส
มา มันเกี่ยวหยังกับอัน
บ่ต้องมันนี้
บัดเจ้าเปิดฟังวิทยุเลยซะเจ้าก็ยังฟังได้เนาะ
เจ็บตับ
เมื่อเขาเปิดอังโก้ที่หูเด้
อืม
สร้างว่าแต่ไผสิเปิดใจ
มันมีอะไร
อยู่นี่ได้
แม่น
มีคนให้ติ มีคนเฮ็ดใช่ติ เออ
บ่แม่น
อยู่อยู่อยู่ใช้อยู่อยู่อยู่ใช้ให้เจ้านั่น
โอ้แต่หึงแล้ว
แต่หึงแล้ว
อืม ไปบ่ไปวัดไปหยังว่ามี FC ว่าให้เอาเจ้าไปวัดเดี๋ยวนี้นะ
ไปวัดไป
ไปวัดไปรดน้ำมนต์น้ำมิน
อาบน้ำน้ำมนต์เนาะ
อาบน้ำมนต์นั่งเทื่อมาอยู่นี่ก็บ่สิบ่มีหยังรบกวนเจ้าบัดบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นทางตาบ่เห็นสิ่งที่เจ้าเอามาเนาะบ่แซ่เนาะ
แม่นๆแล้วเราสิคิด
มันเกี่ยวหยังกับตับเนาะ
เออแม่นมันบ่เกี่ยวดอกกับตับน่ะ
เฮา เออ
ตับสั่นนี่
เขาว่าเจ้านั่นเจ้าบ่บ่ย่างหันไปซิดอกเออตับเจ้ามีปัญหา
นี่
เนาะ
เอ้ยตามหาเท่าไหร่ก็บ่เห็นเนาะ
เออ
เพิ่นอยากให้บ่าวสิงเข้าวัดเอ่อเรื่องเพิ่นเอากระดูกกระเดี่ยวมาหั้นแหละ
เออเจ้าไปเอามาใช่ เจ้าบ่ไปเอามานะฮะกระดูก
บอกเพิ่นได้แหม
กระดูกมาแต่หึงแล้ว
อืม
เจ้าเอามาให้หยังบัด
ตอนนั้นเป็นให้เงินเด้
ให้เงิน
แม่น
คิดว่าให้เงินบ่
ตอนตอนนั้นเป็นให้เงินตอนนั้นน่ะ
แม่น
ตอนที่เอามาน่ะ
แม่น
เจ้าเห็นน้ำตาเจ้าบ่
ว่าเพิ่นเอาเงินไว้หั่นเด้
อ๋อ
โอ้ยเพิ่นเอาเงินใช้ให้แหละ
ว่าแบบปกติคือบ้านเฮานี่นะบ่เชน
ยกตัวอย่างไว้
อ่ะเก็บเก็บเก็บดูกมันหยังแล้วแล้วก็เอาเงินใช้เด้
ทหาร
ญาติได้น้องเด้
เจ้าก็เอาแต่เงินกว่าไปเอามาเบิดกระดูก
ญาติได้น้องผู้ใดสิใช้ก็ใช้หั้นนะเอาเงินปอนใช้หม้อใช้หม้อแล้วเพิ่นก็ปิดไว้
นี่
บ่บ่สิ่งมันโอ้มาเบิดหม้อเด้อบาดนี่
เอามาแล้วก็บ่ได้ไปไปไว้เลยบาดเอามาเลย
เอามาแล้วบัดบ่ได้เอาไปส่งคืนบาด
เจ้าบ่ย้านบ่
นั่นแหละ
ก็อุ้ยยาก
บ่ได้ย้านเนาะ
เนาะ
บ่ยาก
บ่ได้ย้านหยังเลยหยังก็บ่ย้านเด้อบาดนี้
ส่ำกันเด้ คนสามคนเด้ <laughs> คนส่ำกัน
อ่าโตบ่จักแนวสิว่าถามช่วยกันแหล้วมีหยังก็เนาะข้อยก็เลย
อืมตันบ่ได้เนาะ
ตันเบิดแล้วบัดนี้เจ็บหัวยังบ่เซาอยู่
เจ้ามานี่เจ้าสิไปไสต่อแท้
เออถามช่วยกันนี่แหละมีหยังกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่บ่สิ
คือเราก็ถามกันไล่คำตอบไปเด้สั้นๆเลย
สั้นๆอะไรเด้
แม่น
เออ
คำตอบ
ไอ้ตอบบ่เป็นข่อยบาดนี้คันว่าเราก็ว่าว่าคันว่าสิบ่ให้เรามาอยู่ก็เราก็ยังว่าอยากมาอยู่อยู่บาดนี้
สั้น
แม่น
คันว่าสิบ่ให้เราก็เราก็ยังว่าอยากมาอยู่อยู่เนี่ย
เราก็กินฮอดอยู่แหละซั่นเรา ซั่นเราบ่เที่ยวไปเที่ยวมาที่จริงนี่เรามาแล้วมื้อนี้เนี่ยเอามาเทื่อหนึงเนี่ยมื้อนี้เรามาอีกเทื่อโชค
เออ คันว่าเจ้าสิอยากคันว่าเจ้าอยากอยู่นี้เจ้าก็เฮ็ดตัวให้ดีบาดนี้น่ะบ่ให้เฮ็ดแบบนี้อ่าคือเครื่องของในเรือนในชานเนาะ
บอกไปก็อย่า
อ่า บ่ให้เฮ็ดเอาไปอ่าไปแบบว่าบ่จักสาเหตุคือ คือข้อยถามก็เจ้าว่าเอาไปก็บ่ได้ขายหั้นอ่าว่าข้อยก็บ่อยากเชื่อบัดนี้ ว่ามันแม่นอีหลีบ่เนาะว่าบ่ได้เอาไปขายดีบ่แม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่น
เพราะว่าเจ้าแบบเจ้าคือมาเอา
เออ ถ้าว่าถ้าถ้าว่าเจ้าอยากให้ข้อยเชื่อเจ้าต้องเอาเอามาคืนพี่คือเก่า
เอาของมาก่อนเนาะ
แม่น
ไฟโซล่าสองหลอดน่ะเอามาคืนคือเก่าแต่ว่าเรื่องข้าวนี่
ยาล็อกเขานะ
อ่าก็อย่าตัวนี้ข้าวมันแต่ว่ามันข้าวนี่มันบ่ได้อยู่แล้วข้าวนี่พี่น้องเอ้ย
เอาไปให้เพิ่นหนึ่งอย่างนั้นเนาะ อ่า
กินได้เด้ติ
กินไปแล้ว
มันก็หล่นนะ
แต่ว่าไฟโซล่าเนี่ยต้องเอามา
อืม
สรุปง่ายๆก็คือ เอ้า ให้บ่สิ่งกลับมาอยู่เรือน ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้มันยังคือเก่าหั้นนะ
อืม
คือเก่าแล้วบ่จริงมาชับหญ้าชับตองมาบุรบัด
เจ้าก็มา มาอยู่เรือนอยู่ชานแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือยามกลางค่ำกลางคืนเจ้าก็ก็บ่ต้องร้องบ่ต้อง
อืม
เจ้าร้องหยังเที่ยงยามกลางค่ำกลางคืนน่ะนะนั่นแหละคันคือว่าเจ้าอยู่เจ้าก็บ่ต้องร้องกลางค่ำกลางคืน เจ้าก็อยู่ได้ถ้าว่าอยู่แบบเงียบๆบ่ต้องบ่ได้ร้องอิหยังหั้นนะปกติก็ก็สิเป็นหยังก็อยู่ไปแม่นบ่ล่ะเนาะ
แม่นแม่น
อันนี้สาเหตุที่ว่าเรามาถาม ตั้งแต่มาถามเจ้าเริ่ม ตั้งแต่มาถามที่ว่าห้อง เจ้าห้องอะเจ้าก็ไปเลยบัดนี้เจ้าก็ปบเลยบัดนี้
บ่บ่ได้มาก็บ่เห็นจักเทื่อบัดนี้เนาะ
เออมาก็บ่เห็นเลยบัดนี้
คำว่า เจ็บว่าเป็นก็เอาไปหาหมอคือตะกี้ได้เนาะ
เออ
แม่น
ตะกี้คำว่าเจ้าเจ็บท้องเจ็บหยังเพิ่นก็ยังพาไปหาหมอ
เออ
อันนี้ก็คำว่าเจ้าเจ็บเพิ่นก็สิพาไปหาหมอคือเก่าหั่นแหละ
อืมคันว่าเจ็บตับก็พาไปบ่ตับ
อ่า
เออเอาคิดคิดคิดเอาจั่งใด
เนาะเพิ่นก็บ่สิได้คำตอบกันเนาะ
ปกติแฮงเป็นคนเบาหน่อยอยู่แล้วเนาะ
คิดติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก
แล้วก็ว่าอยู่คือเก่าบัดนี้
กินนะบ่ข้าวมื้อนี้น่ะ
ยังแหละ
ยังบ่ได้กินข้าวเลย
ใช่ว่าเพิ่นนึ่งให้กินแหละ
ยังมันไป
ท่านได้ไปพุทธ
มันยังอยู่ในนี่เจ้านี่
โอ้ยอย่าสูบเลย
ยาสูบคือ
อย่าชูบคือใหญ่แท้ออกมาเบิ่งอยู่หาบ่แช่
อย่าสูบ
ฮะ
อย่าสูบ
บ่แม่นดอกบ่แม่นบ่แม่น
คือสูบลายแท้ฮะคือสูบลาย
หม้อบ่จัก
เจ้าเอาเงินมาใช้ซื้อบัดนี้
ขออนุญาต
มันยังถุงใหญ่ๆเลยมันยังใช่นี่
ผ้าห่มเลย
ผ้าห่มอีก
ๆลองปลดเบิ่งดู
เมื่อคืนนี้เจ้าบ่ได้มานอนนี่เมื่อคืนนี่นะ
ผ้าห่ม อ่ามันไก่เด้
มันไกลแล้วอะ
โอ้ถึงแล้ว
ไกลดีนี่
เข้า
เอา
กะ
เข้าห้องพุ่นเนาะ
บ่ได้มีคนใกล้เด้อบ่แถวน่ะมีหมู่อยู่บ่
อ่าโอ้ยมีอะไร
อื
โอ้มันไกล
สรุปแล้วคิดจั่งใดมื้อนี้จั่งมาบ่ย้านเจอยูทูบเบอร์บ่
เออ เป็นจั่งใดเจ้าเจ้าเจ้าคือตัดสินใจมาเรือนมื้อนี้เป็นจั่งใดความคิดเจ้าตอนนี้
ข้อยสิถามเจ้าเทื่อละคำ
คือตัดสินใจมาเรือน
หือคิดจั่งใด
แต่เก่าคือมาคือบ่เห็นเนาะ
เออแล้วก็มาเอ้ยเจ้าตั้งใจให้เราเห็นนี่
เราตั้งใจมาให้เราเห็น
ตั้งใจเลยตั้งใจเลยเพราะว่ารถก็จอดอยู่นี่เสียได้อยู่ย่างบึ้มๆเข้ามาเลย
มาฮอดปึ๊บก็บ่ใช่ยังบ่ได้ปิดรถซ้ำเมื่อกี้นี่
ย่างลุยๆมาติ
ย่างมาพี่
เออ
บอกเหตุผลเพิ่นดู
โอ้โหไม่ใช่บ่
บอกเหตุผลความจริงเลย
แม่นเจ้าอยู่บ่นั่นนี่ฮะแต่ว่าบ่แม่นบ่จัก <laughs> ตัวสำรองบ่จัก
บ่แม่นตัวจริงมาจักดิ
เออ
ตัวปลอมบ่
เออ
มีแต่เหตุผลมาเอาส่งนี่บ่หรือว่าจั่งใด
เอาส่งไปเปลี่ยนเด้
เอา เอาส่งแล้วแล้วสิไปเลย
อืม
บ่ไปขึ้นไปพุ่นเด้
อืม